อนาคตคือใหม่ ที่เรากำลังคุยกันอยู่ที่เป็นปัจจุบันเนาะ เราจะเอาเก่าเอาใหม่หรือเอาปัจจุบัน ก็แล้วแต่จะเลือก แต่ว่าถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราควรจะอยู่กับปัจจุบัน ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะว่าชาวพุทธนี่มันฉลาด เนาะ อยู่กับความจริง คนอยู่กับเก่าหรืออยู่กับอดีต ก็อยู่กับมายาการ คนอยู่กับใหม่หรือกับอนาคตก็อยู่กับมายาการ เพราะมันยังไม่มีอะไรแน่ชัด มันอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้ถ้าเรามาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความจริง แต่ความจริงในชีวิตมนุษย์เนี่ยนะ มันมีชั่วพริบตาเดียว เห็นไหม ฟังดูคำพูดสิ คำพูด จบไปละ เป็นอดีตไปละ นะ ตอนที่ได้ยินเสียงว่าคำว่าคำ นี่เป็นปัจจุบันเนาะ แต่ที่ผมอธิบายว่านี่เป็นปัจจุบันนี่เป็นอดีตไปละ คำนั่นนะ พูด ได้ยินพูดนี่เป็นปัจจุบัน นะ แต่พอผมมาอธิบายอย่างนี้ ปัจจุบันของคำว่าพูด หายไปแล้ว เพราะฉะนั้นความจริงของชีวิตมีเพียงแค่ปัจจุบันแป๊บเดียวเอง นะ แล้วทีนี้การจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปสู่ระดับที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องพัฒนาตรงจุดปัจจุบัน นะ ถ้าปัจจุบันมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แก้ไขปฏิบัติเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน แต่ถ้าปัจจุบันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วค่อยนึกได้แล้วไปแก้ไขทีหลังเปลี่ยนไม่ได้ละเนาะ อันนี้เป็นสัจธรรมเนาะ ความจริงของชีวิตมีอยู่แค่ที่ปัจจุบันชั่วพริบตาเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นประโยชน์มาก สำหรับชาวพุทธเนาะ เพราะว่าชาวพุทธเนี่ย เกิดมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิต จากชีวิตที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดใต้อำนาจของความเห็นผิดยึดผิด เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ <coughs> ให้ <coughs> ไปอยู่ใต้อำนาจของความเห็นถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ นะ เพื่อให้ เดินทางไปสู่ความสิ้นสุดความเวียนว่ายตายเกิด เนาะหมดทุกข์สิ้นสุดความเวียนว่ายตายเกิด นี่ คือภารกิจและหน้าที่ของชาวพุทธ หน้าที่อื่นๆเป็นหน้าที่ปลีกย่อยทั้งนั้น <coughs> หน้าที่ในการที่จะเดินทางไปสู่ การสิ้นสุดความเวียนว่ายตายเกิด นี่เป็นหน้าที่สำคัญ นี่การจะเดินทางไปสู่การสิ้นสุดแห่งความเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ไม่มีงานอะไรมากมายเลยนะ ไม่ต้องไปเรียนอะไรมากมายเลยนะ เรียนแค่ว่า อะไร คือเหตุทุกข์อะไรคือทุกข์ อะไรคือเหตุทุกข์ แล้วก็ ละเหตุทุกข์สลายเหตุทุกข์ให้ได้ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรต้องเรียนมากนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้เรื่องไม่มาก พระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยเรื่องไม่มาก แต่ที่ท่านพระองค์สอนไว้มาก เพราะว่าพระองค์สอนตามจริตนิสัยวาสนาบารมีของคนแต่ละคน ตลอด 45 ปีที่แสดงธรรม พระองค์ก็แสดงกับบุคคลมากมายทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาอินทร์พรหมยมราชทั้งหลายเนาะ ก็เลยแจกแจงธรรมออกมา ซึ่ง พระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้าสมัยปฐมเทศนาปฐม สังคายนานะ เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้น500รูปได้ประมวล ธรรมเข้ามาแล้ว ก็ทำเป็นหมวดหมู่ตั้งแต่สมัยนั้นมาแล้วเนาะเป็นพระสูตร 21,000 พระธรรมขันธ์หรือ 21,000 เรื่อง เป็นพระวินัย 21,000 ข้อ เป็นพระอภิธรรม 42,000 เรื่อง 42,000 พระธรรมขันธ์นะ นี่พระอรหันต์รวบรวม มันน่าเสียใจว่าพอ 2,550 2,540 กว่าปีนี่ มีคนอวดเก่งกว่าพระอรหันต์500 รูป มาตัดพระอภิธรรมออกจากพระไตรปิฎกไปเสีย น่าเสียใจมากเนาะ น่าเสียใจมากๆเลยด้วยความไม่รู้อวิชชาแท้ๆ ที่มาตัดคำสอนสำคัญ ที่มีมากกว่าข้อธรรมบทอื่นเนาะในพระไตรปิฎกคือพระอภิธรรมปิฎกเนี่ย 42,000 พระธรรมขันธ์เขาบอกว่าไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า โอ้เสียใจจริงๆเนาะเสียใจจริงๆแต่ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ แล้วพอเขาทำอย่างนั้นแล้วเขาก็ดังนะตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ เขามีระบบ การถ่ายทอดการแบ่งปัน ธรรมะที่เก่งนะ ล้างสมองลูกศิษย์ จนยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์ล้างสมองซะอีกนะ พอไปเชื่อเขาแล้วเนี่ย ไม่ยอมละความเชื่ออันนั้น เลยทำให้ สมัยปัจจุบันเนี่ยในโลกมีคนสอนว่าพระอภิธรรมไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ตอนนี้จำนวนเป็นแสนคนละมั้ง หลายแสนละมั้ง
อ๋อไม่เป็นไรเขาไปอย่างนั้นของเขาก็ไม่เป็นไรเราก็ไปของเรา
เนาะไม่ใช่จำนวนหมื่น
อย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะเราอยู่ในกลุ่มสันติเมธีธรรม ครับท่าน
แต่มันเศร้าใจไงมันเศร้าใจไงเนาะ
อ๋อไม่เป็นไร คนที่มีสติก็รู้
เศร้าใจ
คนที่มีสติก็วางเฉยก็รู้ไปเองแหละครับท่าน
มันไม่อย่างนั้นสิ
ทุกอย่างก็รู้เราก็บอกกันไป
ถ้าวางเฉยรู้ไปเองแล้วเข้าใจถูกต้องเนี่ย จำนวนคนที่จะเผยแพร่สิ่งผิด
ไม่ คนที่บรรลุก็ ชาวพุทธที่บรรลุจริงๆก็ไม่หวั่นไหวนะครับยังไงก็ไปถูกทางอยู่แล้วครับ
มันน้อยไปทุกทีมันถูกเบียดเบียนเข้าไปอยู่ในป่าหมดแล้ว คนที่รู้ธรรมถึงธรรมเห็นธรรมเนี่ยถูกเบียดเบียน โดยนักปริยัติและนัก เขาเรียกว่าอะไรนักปฏิรูปพระสัทธรรมเบียดเข้าป่าเข้าดงไปหมดละ
นี่ พระอาจารย์วีระนี่อาการเริ่มต้นปิดกระดุมเม็ดแรกเนี่ย เราต้องปิดให้ถูกมันเริ่มต้นที่ท่านอาจารย์วีระนี่แหละก่อน เนี่ยพออาจารย์วีระไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้มันก็กลายเป็นเราไปว่าเขาอีกใช่ไหมเราก็ คนฟังก็กลับกลายมาว่า อาจารย์วีระก็ยังไม่ถึงธรรมยังสุดโต่งยังไปว่าคนอื่น ใช่ไหม เราก็กล่าวของเรานี่แหละเอาธรรมะเรานี่แหละเหมือนท่านวินัยว่านั่นแหละถ้าคนที่เขาปฏิบัติเขาจะเข้าใจเขาจะไม่ไปหวั่นไหว
ดี ดี ดีดีคุณสงบ
ถูกไหม
เพราะตอนนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ก็เลยเอาอดีตมาคุยนิดหน่อย แล้วก็จะมาต่อปัจจุบันแล้วก็ต่ออนาคต
อดี ตเราก็อดีตไปแล้วอนาคตยังคดไปคดมาปัจจุบันนี่แหละเราบันให้แม่ให้มันขาดไปเลยเข้าใจไหมพี่วินัย
ครับท่านเห็นด้วยหมดแล้วครับ
ก็ พอคุยแล้วก็มีปฏิกิริยาเห็นไหมก็ท่านวินัยก็มีปฏิกิริยาท่านสงบก็มีปฏิกิริยา
ไม่ได้มีปฏิกิริยาแต่ว่าท่านวีระนั่นแหละท่านไม่
ก็ มาสร้างสรรค์มาพิจารณากันไงเอามาร่อน เอามาร่อนให้
วัน
เห็น ให
ไม่วัน้นี้
เห็นวัตถุที่แท้จริงไง ร่อนให้เห็นธรรมไงร่อนตะแกรงร่อนแร่ร่อนธรรม
มาแปลกท่านอาจารย์วีระมาด้วยลมหายรู้หายวันนี้มาแปลกมาพูดเรื่องอย่างนี้มันสวนกันไม่รู้เป็นยังไง
ก็คุยดูว่าอัตตามานะความเห็นความคิด ของผู้ที่มาร่วมสนทนาเป็นยังไงมั่งกระเทือนไหมหรือไม่กระเทือนนะทีนี้กระเทือนก็ดูว่ากระเทือนแบบไหนใช่ไหมล่ะ อย่างตอนนี้ท่านวินัยกับท่านสงบก็กระเทือนในลักษณะที่ว่าเอ้ยอย่าไปว่าเขาเลย
ไม่ผมไม่กระเทือนอะไรผมได้แต่บอกว่าถ้า
อย่าไปว่าเขาเลย
ไม่เป็นไรของก็ ถ้าถึงธรรมที่แท้จริงมันก็ไม่หวั่นไหวนะครับ ท่านจะว่าไม่ว่าเพียงแต่บอก ก็แสดงความคิดเห็นว่าเราไม่ต้องกระเทือนอะไรทั้งนั้นแหละ เราก็อยู่ของเราตามปกติอย่างที่เราอยู่นี่แหละครับท่าน
เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัววัดวิเคราะห์ส่งท้ายปีเก่าเลย ถ้ามันไม่กระเทือนจริง มันจะไม่มีคำพูด มันจะฟังเฉย
อ๋อ นี่แหละผมก็จะได้รับทราบรับรู้ไว้ไง
วีระพูดก็พูดไป พูดไปจนจบ
ต่อไปก็จะได้ฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไร
พูดไปจนจบ
นั่นแหละจะได้รู้ว่าการแสดงความไม่กระเทือน
ใช่ ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้น นี่คือการทดสอบเนาะการทดสอบปฏิกิริยา
นั่นแหละไม่งั้นผมก็ไม่รู้อีกแหละ
เมื่อพูดกลางๆเป็นยังไง
ไม่ถ้าไม่อย่างนั้นผมก็ยังอวิชชาอยู่ไงเพราะฉะนั้นผมก็อวิชชาก็หลุดออกไปแล้วไง <chuckles> ต่อไปก็จะได้ไม่ต้อง
ก็นี่แหละ
ฟังอย่างเดียว จะได้แสดงความไม่กระเทือน
เป็นการแยบดู ปฏิกิริยาว่าจะตอบโต้ออกมายังไงใช่ไหม แต่เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทักท้วง ให้สติสัมปชัญญะกันเสมอเพราะไม่งั้นจะพากันหลงทางไป ไกล หลงผิดทางกันไปไกลถ้าไม่ กระตุ้นเสียบ้างเป็นระยะระยะใช่ไหมล่ะ เพราะว่า ไอ้มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ยมันร้ายกาจนะ <coughs> ความเห็นผิดรู้ผิด มันร้ายกาจมาก มันจะพาให้เราเดินผิดทางหลงทาง นะแล้วไม่สู่จุดหมายปลายทาง และถ้าหลงเดินไปสักระยะหนึ่งเกิดเป็นความเคยชินแล้ว มันแก้ยากละมันฝังแน่นเนาะ มันเป็นความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันแก้ไขไม่ได้ ถ้าทุกคนสังเกตจะเห็นว่าคนที่เขาเดินหลงเดินทางนั้นไป3 เดือนไม่เป็นไร6 เดือนเริ่มเอาไม่อยู่ละ ปีหนึ่งนี่เริ่มเอาไม่อยู่ถ้า3 ปี 5 ปีนี่เอาไม่อยู่ละ เขาจะเดินไปทางเส้นนั้น แล้วก็บอกว่าทางเส้นที่เขาเดินเนี่ยคือทางที่วิเศษที่สุดเพราะเขายึดมั่นถือมั่นเสียแล้วใช่ไหมเป็นแก้วเต็มเป็นหม้อที่ปิดฝา ไม่ยอมรับอย่างอื่นละ อันนี้คือเสียโอกาสเสียดายแทน นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีกระตุกบ้างนิดหน่อยเหมือนเราเล่นว่าว ชักว่าวเนี่ยมันต้องมีกระตุกใช่ไหม ถ้าปล่อยอย่างเดียวเนี่ยว่าวมันจะ ไม่ต้านลมแล้วในที่สุดก็หัวดิ่งปึ๊กลงดิน นะต้องโดนกระตุกบ้างเป็นระยะระยะว่ามันถึงจะรับลม กระแทกลมแล้วก็เหินตัวเองขึ้นข้างบน ทำนองอย่างนั้น นี่เป็นอรรถาธิบายเนาะเป็นอรรถาธิบายที่ว่าทำไมจะต้องมี ทั้งกระตุกมีทั้งหย่อน เนาะให้ได้กับจังหวะของลมให้สมดุลกับกำลังลมที่พัดมาเนาะ พอดีคนน้อย <coughs> ก็เลยลองดู ก็เห็นปฏิกิริยาใช่ไหม ขณะที่มีคนมีปฏิกิริยา2คน3คนไม่มี อาจจะมีปฏิกิริยาแต่ไม่มีวจีกรรมใช่ไหม2คนมีปฏิกิริยาแล้วก็มีวจีกรรมออกมา วจีกรรมก็ดีอยู่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปล่อยเขาไปเถอะนะ อันนี้ก็ ดีอยู่มุมหนึ่งแต่มุมหนึ่งอาจจะไม่ดีก็ได้ใช่ไหม ธรรมชาติเนี่ยถ้าปล่อยเนี่ยมันจะไหลลงต่ำเนาะ ถ้าประทังมันไว้เอาเขื่อนกั้นมันจะไหลไปที่สูง เอาไปใช้ประโยชน์ไปปั่นไฟฟ้าเอาไปเข้าไร่เข้านาปลูกพืชปลูกผักได้เนาะ น้ำ ถ้าปล่อยตามธรรมชาติมันก็จะเอามาใช้ประโยชน์ได้น้อย ถ้า ไป ควบคุมดูแลธรรมชาติให้มันไปในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องมันก็เกิดประโยชน์มหาศาลเนาะอย่างเงี้ย เราก็มีทั้ง ปล่อยตามกระแสมั่ง นะขัดบ้างนะ กั้นบ้างขวางบ้าง เพื่อจะได้ทำประโยชน์จากธรรมชาติเหล่านั้น ให้เกิดกับชาวโลกได้เต็มที่ในปัจจุบันสมัย ขณะนี้เนาะ เอา ชวนคุยรอพักพวก <laughs>